แต่แล้วดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับ ระหว่างดวงไพ่ที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับ แล้วก็ที่3นะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับ ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยรวมใช่ไหม โดยรวมมันก็มีอะไรที่พอไปได้เหมือนกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณไม่อารมณ์แปรปรวนครับ และอดทนทำงานหนักนิดนึงและจิตใจเข้มแข็งแล้วจะดีพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่2มานะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมใช่ไหมครับ โดยรวมก็มีอะไรที่ดีพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณไม่อารมณ์แรงครับ พร้อมมีความเป็นผู้นำและเป็นคนหนึ่งสินห้าครับ แล้วจะดีมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับมาที่ดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่3บ้างเนาะโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับ โดยรวมนะครับมันก็ มีอะไรที่ไปสุดแล้วก็ work มาก สุดๆเช่นเดียวกันนะครับ ขอเพียงแค่คุณเป็นคนใจเย็นหน่อยครับ มี mindset คนรวยนิดนึงและไม่เหวี่ยงแรงพร้อมมุ่งเอาความรักให้ดีครับแล้วลอง ดวงปังพ้นมากอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่อาจารย์ตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3เหรียญเด่นที่สุดนะครับอาจารย์ขออนุญาต ตีไปที่ ชุดที่3เด่นสุดนะครับอาจจะไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรดกดเปย์ขวาด้วยนะครับ และใครยังไม่กดติดตามช่องก็ รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเสร็จแล้วครับผมอาจารย์จีรพัชน์ขอให้ สวัสดีครับ